สวัสดีครับพบกับผมรัฐ จากช่อง LOSO TV เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาดูเรือไดหมึกกันนะครับ เรือไดหมึกสองลำที่เราทำเก่งกับดาบฟ้านะครับ นี่ขึ้นคานมาแล้วนะครับ ตั้งกระไดเสร็จขัดสีเสร็จแล้วนะครับกำลังจะ ตอกหมันไร้กาวอยู่นะครับ เดี๋ยวฝาก ติดตามดูไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอัปเดตตลอดนะครับผม นี่ประมาณนี้นะครับลำไม่ใหญ่นะครับ ช่วงบนก็ ทาเสร็จหมดแล้วนะครับ คานเหล็กดาฟ้าอะไรเนี่ยทาหมดแล้วนะครับเหลือแต่ช่วงล่างนี้นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆลำกันบ้างนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายไปเรื่อยๆนะครับผม ไป นี่เรามาดูข้างหลังกันบ้างนะครับผม ก็ ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวจะถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้อัปเดตเรือลำนี้กันบ้างนะครับ ตอนนี้ สามารถรองพื้นเสร็จแล้วนะครับ กับอ่อนตัวเรือแล้วก็ ช่วงล่างสีเทารองพื้นไว้แล้วนะครับ ก็ทาอีกรอบหนึ่งก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับผม ก็เตรียมตัวจะลงได้แล้วนะครับ ฝั่งนู้นก็เรือ เรือไดหมึกอีกลำหนึ่งนะครับผมก็เป็นสามลำนะครับ นี่เรามาดูข้างๆกันบ้างนะครับ อ่า ใกล้จะสวยงามแล้วนะครับ ก็ยังไม่เสร็จนะครับ นี่นะครับรองพื้นไว้นะครับถ่ายอีกรอบหนึ่งก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเนียนเกรียบเลยนะครับผม ก็ฝากติดตามไปเรื่อยๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย ไปดูเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวตอนลงเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู ไปดูกัน นี่พี่อาร์มมาทำงานแล้วนะครับ นี่นะพี่อาร์ม
ช่วยลุ้นกันนะครับว่าวันนี้จะทำได้หรือไม่ได้
แล้ว
ดูฝนฟ้าอากาศแล้ว
มืดอยู่นะ
ไม่น่ารอดนะครับ
นี่นะครับฝนฟ้ามืดอยู่นะครับ ถ้าฝนตกนี่ ต้องกลับบ้านแน่นอนนะครับ ชื้นทาสีไม่ได้นะครับ นี่ก็ช่วงล่างก็ทาสีเทานะครับผม รองพื้นนะครับ สีดำ ก็รองพื้นได้นะครับ นี่ก็สีเทาก็รองพื้นได้นะครับ บรรยากาศมืดๆหน่อยนะครับฝนตกก็ กลับบ้านไปนอนแน่นอนนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับไป ตอนนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม สีข้างบนนะครับ แต่ยังไม่ได้เขียนชื่อนะครับผม ก็ช่วงล่างก็รองพื้นสีเทาไว้นะครับ รอทากันเพียงนะครับ ใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่าเนียนกริบแล้วนะครับ พอทาสีเสร็จแล้วเนียนกริบนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เที่ยงแล้วก็กลับไปกินข้าวก่อนนะครับผม ตอนนี้พักเที่ยงกินข้าวแล้วนะครับ นี่ข้างหลังผมก็เรือที่เราทำนะครับผมนี่ก็กลับบ้านกินข้าวก่อนนะครับ บ้านใกล้ๆกับคานเรือนะครับผมก็กลับไปกินข้าวที่บ้านนะครับ นี่เรืออยู่ข้างหลังนะครับ ไปไปกินข้าวกัน เดี๋ยวค่อยมาทำกันใหม่นะครับ ตอนนี้เราพักเที่ยงเสร็จแล้วนะครับ ก็เข้ามาทำงานกันต่อนะครับ สองลำนี้ก็สีเสร็จแล้วนะครับ สีตัวเรือ กับอ่อนเสร็จแล้วนะครับ ก็รอเขียนชื่อนะครับ ข้างล่างก็ทาสีกันเพียง ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ไปดูกันเรื่อยๆ นี่เรามาดูข้างหลังกันบ้างนะครับในข้างหลังก็ประมาณนี้นะครับ รอทาสีกันเพียงนะครับ ช่วงบนเสร็จหมดแล้วนะครับ ก็รอทาสีกันเพียงอย่างเดียวนะครับ ก็เตรียมตัวลงได้แล้วนะครับผม ตอนนี้เรือที่เราทำก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เขียนชื่อเสร็จ ก็ทาสีกันเพียงเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เตรียมตัวจะลงแล้วนะครับ โน่นสองลำนะครับ ลำนูนก็ ตั้งหลักไว้แล้วนะครับ เตรียมตัวจะลงแล้วนะครับ เรือไดหมึกนะครับ สวยงามนะครับผม นี่นะครับ สวยสวย สวยงามนะครับ ช่วงเย็นนะครับ น้ำขึ้น ตอนมืดนะครับ น่าจะลงตอนมืดนั่นแหละ ฝากติดตามด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผม สวยงามนะครับ เรามาดูเรือไดหมึกของเรากันบ้างนะครับ ที่ขึ้นคานไว้นะครับ ที่เรา ไปทำตอกหมันทาสีไว้นะครับ นี่ วิ่งลงคานมาแล้วนะครับ นี่วิ่งอย่างสวยเลยนะครับ เรือไดหมึก สวยงามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปของผมด้วยนะครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็สวัสดีนะครับ ไปแล้วสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีนะ